ลุ้นฝน จริงๆถ้าไปเซ็นทรัลบางนาก็แค่แป๊บเดียว จริงๆอยากไปเซ็นทรัล บางนา อยากไปเดินหน้าเซ็นทรัล วันนี้เขามีงาน เขามีตลาด อ่า ตลาดนัดข้างหน้าเซ็นทรัลวันเนี้ย จริงๆอยากไปเดินนะ ถ่ายคลิป แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวต้องออกไปซื้อข้าวให้น้อง เมื่อ เมื่อวานก็ ที่ร้านแบบ เขาไหว้เจ้า แล้วเขาก็ ให้ขนมมา ได้มาหลายห่อ แล้วก็กินไม่เป็น เดี๋ยวว่าจะเอาไปฝากพี่ๆที่หน้าป้อมยามด้วย กิน กินคนเดียวก็กินไม่หมด เป็นพวกขนมแบบ อ่า ขนมคล้ายๆคุกกี้ เป็นฟันโออย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปซื้อข้าวให้น้องสกาย แล้วก็จะแวะเอาขนมลงไปให้พวกพี่เขาด้วย นั่ง นั่ง นั่งไลฟ์อยู่ดีๆก็หาวนอน ลุ้น ลุ้นว่าฝนจะมากี่โมง รู้สึกว่ามันต้องสักพักหนึ่งอะ มันต้องแบบ ตอนที่เราออกไปข้างนอกอะ มันต้องถล่มมาแน่ๆเลยอะค่ะ เดี๋ยวก่อนออกไปเดี๋ยวจะเก็บผ้าเข้ามาก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมารีด วันหนึ่ง วันหนึ่งอะแป๊บเดียว เอาวันทำงานนะทำไมเขายืนยาว <laughs> วันหยุดแป๊บเดียว เดี๋ยวรถมา สักครึ่งชั่วโมงนะคะ โอ้ย แค่มองขึ้นไปก็ขาสั่นแล้ว <laughs> ดูพี่ๆเขาทำงาน แต่เลยมองขึ้นไปก็ขาสั่นแล้ว แล้วเขาบอกว่า อ่า พนักงานที่ขับเครนน่ะ เงินเดือนน่ะ ดีมากนะคะที่เมืองไทย พนักงานที่ขับเครนเงินดีมาก เหมือนพนักงานขับเครื่องบินเลยอะ พี่แดงคะ ถ้าถ้ารถจะทำไฮไลท์ แล้วก็ทำได้เลยตอนนี้ใช่ไหมคะพี่แดง อ๋อ เดี๋ยวรถจะลองทำไฮไลท์ดู จะได้เป็นคลิป สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ประบ้าน วันนี้ไปตกปลาหรือเปล่าคะพี่?